สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนโสด ในช่วงนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยจะได้เจอกับรูปแบบความสัมพันธ์ ที่มันจะออกแนวยิ่งใกล้กันก็ยิ่งหวั่นไหวนะคะ เป็นรักซึมลึกประมาณนี้นะ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะรู้สึกสปาร์กกับใครบางคนที่เขาอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วก็ทำความรู้จักกันมาได้สักระยะผ่านจากเรื่องของการงาน ผ่านจากเรื่องของการเงิน การเรียนก็ได้ มันมีผลประโยชน์อะเข้ามาทำให้คุณสองคนต้องมีการดีลกันบ่อยๆ ต้องมาเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกไว้ใจนะ รู้สึกไว้ใจ รู้สึกดีด้วยมากๆเลยอะ คุณมีความ respect เขานะคะ มีความเคารพเขาในความเป็นผู้ใหญ่ ในความสงบเยือกเย็นของเขา มันเป็นความรู้สึกที่ พออยู่ใกล้คนคนนี้แล้วอะ คุณไม่กลัว คุณรู้ว่าเขาอะจะช่วยคุณหาทางออกกับทุกๆปัญหาได้ คนคนนี้จะเป็นในลักษณะของคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะนะคะ แล้วเป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบชอบแนะนำ ชอบสอน ชอบแบบ เสนอสิ่งดีๆอย่างเงี้ยให้กับคนรอบข้าง มันก็เลยยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณค่อยๆเปิดรับเขาเข้ามาในใจของคุณน่ะ ทีละเล็กทีละน้อย ตอนแรกอะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในแง่ชู้สาวเลย มันออกแนวไปในเรื่องของแบบการงาน ในเรื่องของการเรียนอย่างเดียวเลยนะ มันไม่ได้มีแบบความโรแมนติกอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่ว่า ด้วยความที่คุณเนี่ยทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอ่ะ มันได้เห็นอีกแง่มุม เขาได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะ แล้วคุณเองก็ได้เห็นถึงความแบบดีของเขาอ่ะ ความ nice ของเขา เขาเองก็ได้เห็นถึงความสดใส ความร่าเริงของคุณ ความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ ชอบดูแลคนอื่นอะอืม คุณดูเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่น ดูเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ มันทำให้เกิดความประทับใจเกิดขึ้นน่ะจากทั้งสองฝ่ายเลย แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เราทั้งสองคนน่ะต่างฝ่ายต่างก็พยายามยับยั้งความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้ พยายามที่จะเก็บความรู้สึกเหล่านั้นน่ะเอาไว้ในใจ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไปกระทบกับความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ในแง่ของการทำงาน ในแง่ของการเรียนแบบนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยอะที่คุณจะได้มีการใกล้ชิดกันนะคะ มันจะมีโมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันยังสามารถเติบโตได้อีกนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบทำให้คุณเริ่มหันกลับมามองความสัมพันธ์ตรงนี้ใหม่หลังจากที่เคยคิดว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์เนี้ยเราควรที่จะเก็บไว้เงียบๆคนเดียว มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบพอเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วอะเราเริ่มมีความมั่นใจว่าเขาอะก็น่าจะคิดในทิศทางแบบเดียวกันกับเรานะ เราน่าจะทำอะไรบางอย่างที่มาเทสดีไหมว่าเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกับเรา คือมันจะเริ่มมีการแบบลองเชิงกันทั้งสองฝ่ายอะนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไง แล้วมันทำให้ตัวของคุณเนี่ยรู้สึกได้ว่า เราสองคนใจตรงกัน อืม Ten of Cups ขึ้นมานะคะ ใจใจของเราอ่ะมันตรงกัน แล้วเราแบบรู้สึกว่าเราอ่ะน่าจะไปกันได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้ เดี๋ยวเราขอดูนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นชาวลัคนาราศีอะไร เอ่อ คนที่เราพูดถึงคนนี้นะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวลัคนาราศีมีน อืม นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าคนคนนี้เนี่ยยังมีอะไรให้เราได้รับรู้อีก ไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Wisdom ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกิดจากความหลงใหลนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากสติล้วนๆเลยอะ มันเหมือนกับคนสองคนที่ได้ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ แล้วมันเริ่มที่จะเกิดความรักขึ้นในใจนะคะ มันไม่ได้แบบชอบกันเพราะความฉาบฉวย ความสวย ความหล่อ หรือว่าในเรื่องของเงินทองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นในรูปแบบนั้น Release your ex นะคะ หลายๆคนเนี่ยเคยที่จะ มีความคิดนะว่าเราอะคงไม่สามารถที่จะลืมความรักเก่าๆได้นะคะ บางคนคือก่อนหน้าที่จะมา spark กับคนเนี้ย คือคุณยังมีปัญหาเรื่องคนเก่าๆในชีวิตของคุณอยู่เลย ยังแอบไปส่องคนเก่านะคะ แต่ว่าพอวันหนึ่งอะที่ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไป คนที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนนี้นะคะ คือคนที่แบบเข้ามามีอิทธิพลกับคุณมากๆในตอนนี้ เขาทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลืมคนเก่าๆไปได้เลยอะ คนเก่าๆแทบจะเทียบกับคนคนนี้ไม่ได้ ในแง่ของความเป็นผู้ใหญ่ ในแง่ของการเป็นผู้นำ หรือบางทีคือในแง่ของการ support คุณอะ คนที่คุณคุยได้อยู่ตอนนี้ คนที่คุณกำลังสนใจอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่แบบ ใช่อะ ถ้าสมมติ เรามองจากหลายๆมุมนะคะ เขาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ในตอนนี้มากกว่าคนเก่าๆที่เคยผ่านมาทั้งหมด Flirt นะคะ เนี่ยมันจะมีโมเมนต์ที่คุณสองคนน่ะมีการหยอดกัน มีการจีบกันเกิดขึ้นนะคะ ตอนแรกอะอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบชัดเจนอะไรมากมาย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็แบบพยายามที่จะ ไม่ไม่กระตกกระตาก เพราะกลัว กลัวว่าเราอะอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าพอคุณเริ่มแบบหยอดไปเรื่อยๆ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตอบกลับอะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า อืม น่าจะโอเคแล้วล่ะ มันก็เลยมีการแบบ flirt มีการจีบกันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ได้ความชัดเจนเนาะ Give your relationship a chance ไพ่เข้ามา confirm นะ เรารู้สึกว่ามีโอกาสสูงนะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะได้พัฒนาต่อไปเป็นคนคุยกัน อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุยในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันจะเน้นหนักมากๆเลยในการที่คุณสองคนพยายามทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคุณสองคนน่ะ คุณรู้สึกค่อนข้างตรงกันนะว่าคุณ อินกับความสัมพันธ์ตรงนี้ พอคุยกันแล้วอ่ะมันคลิกกัน พอได้เจอกันแล้ว คุณก็ยิ่งรู้สึกโหยหา อยากที่จะเจอกันมากขึ้นเรื่อยๆ คิดถึงกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย พอไปเจออะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งชอบอ่ะ คุณก็จะนึกถึงเขาขึ้นมา เขาก็จะนึกถึงคุณขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันเริ่มที่จะมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเริ่มมองเห็นอนาคตที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณ คุณเริ่มที่จะมองเห็นว่าความสัมพันธ์มันน่าจะสามารถเกิดขึ้นได้แบบที่มีความมั่นคง มันก็เลยทำให้คุณน่ะ อยากที่จะทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นนะคะ อยากที่จะเห็นทุกๆมุมของเขา คุณอยากที่จะรู้ว่ามันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่หรือเปล่าในตัวคนคนนี้จากภาพลักษณ์ภายนอกที่คุณเห็น เพราะจากภายนอกคนคุยของคุณเขาดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เป็นคนที่ ชอบคิดก่อนทำ ไม่ใช่คนที่แบบ ทำแล้วก็มาเสียใจทีหลัง ไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะฉะนั้นน่ะคุณแทบจะไม่เห็นคนคนนี้ take action อะไรแบบรวดเร็วเลย มันเหมือนกับกว่าที่เขาจะ take action ได้บางทีก็ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะคะว่า เออ เขาคงไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับเรา แต่ว่าความจริงไม่ใช่ คนคนนี้แค่ใช้เวลานานกว่าคนอื่นในการที่จะตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างนะคะ คุณอยากที่จะรู้ว่า มันจะมีความร้อนแรง หรือว่ามันจะมีอีกบุคลิกหนึ่งไหมที่ซ่อนอยู่ในตัวความนิ่งๆของเขานะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะทำความรู้จักกัน แต่คุณก็จะได้เห็นอีกฝ่ายหนึ่งอะในแง่มุมที่คุณไม่เคยคิดว่าเขาจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ เขาเริ่มรู้สึกแบบสบายใจในการที่จะเป็นตัวของตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณน่ะ มันก็เลยทำให้เขาเริ่มที่จะเปิดเผยมุมที่เป็นเด็กของเขา มุมที่เอาแต่ใจของเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นมุมที่เขาอะไม่ได้โชว์ให้กับคนทั้งโลกนะ จะโชว์ให้กับแค่คนที่เขารู้สึกว่าสนิทใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยได้มาเห็นด้านนี้ของเขา อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะ ในช่วงนี้มันจะเริ่มมีการคุยกันถึงเรื่องอนาคตมากขึ้น มันจะเริ่มมีคำถามที่เหมือนคุณไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ที่จะคุยกันเรื่องนี้ อาจจะคุยกันแบบ เนี่ยนะดาราคนนี้เขาอะเพิ่งประกาศแต่งงานนะ เธอเนี่ยเราอะรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย แนวความคิดของเขา คือมันอาจจะเริ่มมาจากการคุยกันเรื่องของคนอื่น เรื่องดาราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมาวก มันมันเหมือนกับมันมาวกในเรื่องของคุณสองคนได้ยังไงคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยู่ไม่อยู่อะ conversation มันจะกลับเข้ามาหาคุณว่าในอนาคตอะคุณมองความรักเป็นแบบไหน คุณมอง ชีวิตครอบครัวการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไหน คือมันจะทำให้คุณน่ะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะเป้าหมายของเขาที่มีต่อคำว่าชีวิตคู่ คำว่าครอบครัว คำว่าอนาคตอะเป็นยังไง มันเหมือนกับคุณจะได้มีโอกาสที่จะได้คุยกันในเรื่องเนี้ยแบบชัดเจนมากๆ จะได้มี deep talk นะคะ คนคุยของคุณนะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษ สิงห์ แล้วก็ธนู ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle นิดนึงเนาะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Purity ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความบริสุทธิ์ใจให้แก่กันจริงๆเลยเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังที่จะมีอนาคตร่วมกัน คุณมองเห็นว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เราอยากที่จะได้ผลประโยชน์จากกันอะเวลาที่มีความปรารถนาดี มันมาจากใจ มันมาจากความรู้สึกที่เราหวังดีให้กับคนคนนี้ล้วนๆเลย Pay attention to the red flags นะคะ มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณกับคนคุยเนี่ยจะมีการยกกำแพงที่คุณสองคนเคยมีให้กันออก ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่เราบอกคือคุณยังมีความระแวงกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ มันยังมีความแบบ เธอจะดีไหม เธอจะเป็นคนที่แบบไม่ toxic ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความกลัว มันจะมีกำแพงที่ทำให้คุณพยายามดึงตัวเองออกมา หรือว่าเขาพยายามที่จะดึงตัวของเขาออกมาเวลาที่รู้สึกอินกับความสัมพันธ์ แต่ว่าด้วยความที่ ตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันมีความแบบชัดเจนพอสมควรน่ะว่ามันไม่ได้มีความ toxic นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย มันก็เลยทำให้ทั้งคุณทั้งเขายอมที่จะลดการ์ดยอมที่จะลดกำแพงที่ตัวเองมีลง Stay optimistic about your love life ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า positive มากๆ รู้สึกบวกมากๆเลยกับ อนาคตนะคะ เพราะว่ายิ่งคุยกันน่ะทุกๆอย่างมันมันโอเค แล้วก็คุณรู้สึกว่าเราคุยกันถูกคอมากๆ เรามองอนาคตไปในทิศทางที่คล้ายๆกัน คุณสองคนเนี่ย ชอบในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุยกันได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่คนคนนี้ได้ อยู่กับคนคนนี้ไม่มีปัญหา ไม่มี conflict Wedding ความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะ จะมีการ commit กันในในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็รู้สึกพร้อมด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันมีความจริงจัง มันมีสถานะกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกนะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในตอนนี้เนี่ยโอเคมากๆเลย เรารู้สึกว่าคุณสองคนรู้สึกเติมเต็มนะ กับความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกว่าเราอะอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ ได้เจอกับคนที่เป็นเหมือนบ้านให้กับเราโดยแท้จริงแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งตามหา หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายอะไรเหมือนสมัยเด็กๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเจอคนที่ใช่มากๆ มันเป็นเหมือน deep connection ที่คุณสองคนมีให้กัน มันเป็น connection ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคู่ของเราละ เราสบายใจที่จะได้อยู่กับคนคนนี้ บางคนน่ะ มันเหมือนคุณมีเซนส์นะ ตั้งแต่ได้เจอกับคนคนนี้ครั้งแรกนะคะ คุณก็สามารถรู้สึกได้ว่าคุณได้เจอกับคนที่เป็นเหมือนกับอีกครึ่งหนึ่งของคุณน่ะ เวลาอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดหรือว่าเขาจะทำอะไร คุณสามารถที่จะคาดเดาได้ว่า next move ของเขาอะหรือว่า เอ่อ action ถัดไปของเขาจะเป็นยังไงนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือน synchronize กันได้อะ ความรู้สึกระหว่างคุณสองคน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีความผูกพัน มันมีความแบบลึกซึ้ง มันไปในทิศทางเดียวกันมากๆ คุณสองคนแทบจะไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันหนักๆเลย เรามองว่าคุณ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ แล้วพอการที่คนสองคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่มาคบกัน ความสัมพันธ์มันง่าย มันคุยกันแป๊บเดียวมันจบ มันคุยกันด้วยหลักเหตุและผลนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าในตอนนี้มันไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยกับความสัมพันธ์อะ ในช่วงเนี้ยคุณสองคนจะมีการคุยกันนะ มันจะมีการคุยกัน เพราะเราอะเล็งเห็นแล้วว่าอนาคตของเราสองคน เราอยากที่จะมีเป้าหมายยังไง มันเน้นไปในเรื่องของการคุยกัน เรื่องของเป้าหมาย เรื่องของสิ่งที่เราต้องการในความสัมพันธ์นะคะ ในคู่ที่ยังไม่ได้มีการแต่งงาน ไม่ได้มีการทำอะไรที่แบบมันมี มีเขาเรียกว่าการคอมมิตกันอย่างชัดเจนอะ เรามองว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เงินเงินทองทองในที่เนี้ยมันหมายถึงว่าเริ่มคุยกันแล้วว่าถ้าเราคิดอยากที่จะแต่งงานกัน เราจะต้องทำยังไงบ้าง หรือว่าทรัพย์สินหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมนะคะ มันจะต้องมีอะไรบ้าง เรื่องบ้าน เรื่องรถ อะไรอย่างเงี้ย เพื่ออนาคตของเราทั้งคู่ แล้วก็มันเริ่มมีการคุยกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้อะ ผู้ใหญ่นะคะ เริ่มมีการคุยกันแล้วว่า อืม เรา เรากำลังคิดแล้วว่าเราอยากที่จะแต่งงาน หรือว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วนะคะ คือ คือมันเน้นไปในเรื่องของการคุยกัน ในเรื่องของเป้าหมายว่าอีกกี่ปีเราจะแบบแต่งงานกัน หรือว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะบรรลุให้ได้ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน อยากที่ ที่จะมีงานที่มันมั่นคง อยากที่จะได้แบบโปรโมทไปเป็น ผู้จัดการก่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันจะมีการคุยกันถึงเป้าหมายแบบชัดเจนมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่ได้มีการแต่งงานกันแบบชัดเจนมากๆแล้ว ในตอนนี้อ่ะ เรารู้สึกว่าคุณกับคนรัก happy นะ happy มากๆเลยอะกับชีวิตคู่นะคะ ทุกอย่างมันถูกเติมเต็ม ความรู้สึกว้าเหว่ข้างในใจของคุณ หรือว่าความรู้สึกที่ว่าคุณ อยู่ตัวคนเดียวอะทุกๆอย่างมันถูกชะล้างออกไปหมดเลย เพราะว่าคุณมีคนรักบางคนคือมีลูกกันแล้ว แล้วคนเหล่านี้คอยเข้ามาแบบ cheer up คอยเข้ามาอยู่ข้างๆคุณทำให้คุณไม่รู้สึกขาด คุณรู้สึกว่าคุณได้เจอทีมของตัวเอง คนที่แบบคอย support คอยที่แบบดูแลเราอะเราเจอทีมของเราละเรา เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าจะคุยกันกับคนรักอะมันจะเน้นคุยกันในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการที่เราจะเอาเงินของเราไปทำอะไรดี เราจะลงทุนกับอะไรเพื่ออนาคตของเรา มันจะเป็นในลักษณะ dialogue แบบนั้นมากกว่านะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Respect ความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเนี่ย พยายามสร้างมาด้วยกัน มันสร้างอยู่บนพื้นฐานของความเคารพ ของการ respect ซึ่งกันและกันนะ มันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ย สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ได้ มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่ผู้ใหญ่คุยกัน มีแต่การใช้หลักเหตุและผล ไม่ได้มีการใช้อารมณ์ ไม่ได้มีการประชดประชันกันในความสัมพันธ์ เราคิดแค่ว่าเราควรที่จะทำยังไงอะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันสามารถไปข้างหน้าได้ เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ในระยะยาว เป้าหมายของเรา มันยังแบบไปด้วยกันได้ มันเป็นในลักษณะความคิดแบบนี้ Let go of control issues นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ดีมากๆ ตรงที่ว่าคุณทั้งสองคนไม่ใช่สายควบคุม ไม่ใช่สายวงการด้วยกันทั้งคู่อะ มันก็เลยทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ ทั้งสองฝ่ายต่างก็รับฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะสื่อ ความสัมพันธ์เลยง่ายมากๆเลย Reconciliation นะคะกับ this could be the one ตั้งแต่แรกเจออะเราสัมผัสได้นะ ว่าคุณน่ะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าได้เจอกับอีกครึ่งหนึ่งของเราได้เจอกับคู่ของเราแล้วอะ ตั้งแต่แรกเจอคุณรับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนที่จะอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรก การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ